สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับผม ก็
ครับ
วันนี้นะครับช่างเป้ก็มี notebook นะครับมาไลฟ์สด1เครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง notebook HP นะครับเดี๋ยวเราไปดูชื่อโมเดลกันดีกว่า ชื่อโมเดลจะเป็นตัวนี้นะครับ โมเดล 15-BA005AX นะครับตัว
ไม่เห็นเลย
นี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมจะมาทำการเปลี่ยนถ่าน BIOS นะครับถ่าน BIOS หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับถ่าน BIOS จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ถ่าน BIOS ช่วยในเรื่องอะไรนะครับก็ช่วยในเรื่องของการจำค่าเวลานะครับจำค่าเซต BIOS นะครับทั้งหมดนะครับตัวนี้จะ ถูกเก็บอยู่ในนี้นะครับถ่าน BIOS เนี่ยจะมีไฟ3 โวลต์อยู่นะครับซึ่งไฟตัวนี้มันเอาไว้ช่วย เหมือนเก็บค่าความจำนะครับของตัว
ไม่อยากคุยกับเรา
เมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ถ้า ถ่าน
คุณไม่อยู่เรื่องเลยนะ
ไฟมันหมดเนี่ย มันก็จะเกิด การ เวลานะครับมันจะ เวลาเรา shutdown หรือว่า restart เนี่ยเวลามันจะไม่จำค่านะครับมันจะไม่เป็นปัจจุบัน นะครับ เราก็เลยต้องทำการเปลี่ยนถ่านเจ้าตัวนี้นะครับเปลี่ยนไฟเข้าไป โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะเครื่องกันเลยดีกว่านะครับวิธีการแกะเนี่ยก็ เครื่องรุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่มันจะเป็น
แบบ
แบบ อยู่ด้านนอกนะครับไม่ใช่แบบ built-in
ไอ้ที่กดแบบนี้ไปไม่ได้เขา ในเนี้ยมันจะมีสองอันนะแบบ Windows 7 กับ
อ้าว
Windows นะ
ก็
ที่กดปิดก่อนก็ได้
ทำการสไลด์นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปด้านใน
สองข้าง
โคตรไวเลย
แล้วก็ทำการดึงออกนะครับนี่ก็สไลด์ปลดล็อก
ด้านในนี้มันเป็น ของ7กับ10 หรอ
การสไลด์นะครับแล้วก็ดึงขึ้น อย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะได้แบตออกมาแล้วนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อน ต่อไปนะครับขันน็อต
เดี๋ยวต่อ
ให้หมดนะครับที่ อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ
กลับไปแล้ว
โอเค ผมก็จะใช้เป็น ไขควงนะครับอันนี้เป็นไขควงไฟฟ้านะครับช่วย
ไหน
ประหยัด
นี่
ทุ่นแรงนะครับช่วยทุ่นแรงได้
ไปหาไม่ดู
ผมก็จะ ใช้เป็นไขควง4แฉกนะครับค่อยๆหมุนออกมานะครับแล้วก็เอาน็อตเก็บไว้เป็นที่นะครับ
พี่จะต่อจอนอกไงต่อแค่นี้ ตั้งค่าส่งลิงก์ไป พี่เจพักหน้าจอไม่เปิดลิงก์เปิดจอบนอ่ะ
ไม่แกอาจจะอยากได้สองจอก็ได้มั้ง
ปกติแกก็เลื่อนไปใส่จอนู้นอยู่แล้ว
เออ แบบอีกจอใหญ่เอาไว้เปิด schematic จอนี้ไว้เปิดปกติอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวนี้ลูกค้าโทรมาบอกว่าเครื่องโดนแฮ็กคนนี้เห็นเองเลยสรุปไม่ใช่โดนแฮ็กแล้วพี่ มีคน deliver มาวะ
โอเคนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะมียาง อยู่ด้านบนนะครับสองฝั่งนะครับ จะมีน็อตซ่อนอยู่นะครับ ผมก็ทำการ ลองดึงดูนะครับ ว่ามันมีน็อต ไหมนะครับ ตรงนี้นะครับมีน็อตอยู่ตรงนี้1ตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้1ตัวนะครับ
พี่ยังไม่เออ
ก็เก็บยางไว้ด้วยนะครับเผื่อแปะติดกลับเข้าไปนะฮะ
ต้องต่อเน็ตก่อน
พี่บอกแล้ว
ปิดแล้วเปิดใหม่
โอเคต่อไปก็ทำการขันน็อตนะครับ
ปิดอันเนี้ยเออหน้าเนี้ย แพดกึดไหมล่ะ
โอเค
15ไม่ใช่ไม่ใช่13อ่ะ
13 14
search ได้พี่ search
ไม่13ก็14เพราะการ์ดจอเป็น Intel Iris
เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปทำการดึงตัวถาด DVD ออกนะครับ
search เอา search เอา แกอยากรู้ว่าปีอะไร
เราจะดึงออกได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราขันน็อต
น่าจะ 13 14
ตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ ที่ ล็อกตัวฮาร์ดดิสก์
เดี๋ยวเองจะ
ล็อกตัว DVD นะครับ
search อะไร A
นี่เราก็จะดึงออกมาอย่างนี้นะครับ
E
ออกไปวางไว้ก่อน
serial number ใช่ไหม
ครับ มันก๊อปได้ไหม
ต่อไปก็ทำการ
ก๊อปได้
แกะนะครับ
ตรงนี้
อันนี้ก็ต้องค่อยๆนิดนึงนะครับ
กดตรงนี้ แล้ว มันเด้งมาหน้านี้เลยเหรอ แล้วเราผมไม่รู้อ่ะ ทุกคน
เองไม่ต้องพิมพ์ไง เออแต่ว่า
ค่อยๆแกะไปนะครับ
ตรงนี้อ่ะ
ให้สลักมันหลุดนะครับ
เฮ้ยก๊อปได้ด้วยเหรอ
เออ เพิ่งรู้ใช่ไหม กูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เนี่ยแหละ
โอ้โหทำไมเลขเป็นแบบนี้แปลกๆ
โอเค แล้วก็ค่อยๆทำการยกนะครับ
ทำไมเลขแปลกๆไม่เหมือนกันอยู่เลย
นี่
เออ
โอเค แค่นี้ก็ออกมาได้แล้วนะครับ
ต้องอันนี้ลืม
อันนี้จะเป็นภายในตัวเครื่องนะครับ
A
ก็
N
จะมี
N โอ้ อ๋อ
บอร์ดนะครับ จะมีในส่วนของตัวฮาร์ดดิสก์ มีแรมนะครับ พัดลม sink นะครับ CPU อะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ
BM69X
E
จุดที่เราจะต้องการเปลี่ยนเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับที่เป็นฐาน BIOS นะครับ
รหัสไม่ถูกอะพี่อันนี้
อ้าว
ตัวนี้ฐานมันก็
ไม่ถูกได้เหรอ
ไฟมันน่าจะตกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนนะครับ
อันนี้ก็แปลกๆนะพี่เดี๋ยว
วิธีการแกะนะครับก็ไม่ยากเลย ใช้เป็นบูสติ๊กนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นไม้อะไรก็ได้นะครับ ที่มัน
แฮกเกอร์เนี่ยไม่เหมือน
ค่อนข้างแข็งๆหน่อยนะครับทำการ
serial ไม่เหมือน
ดันนะครับเข้าไป
บอร์ดคนละตัว
นะครับแทงเข้าไปตรงนี้นะครับมันจะมีสลักอยู่นะครับ พอแทงเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะ หลุดออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นถ่านอันเก่านะครับเดี๋ยวเราจะใส่อันใหม่เข้าไปนะครับอันใหม่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ
ก็
ตัวถ่านนะครับก็จะมีทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับตรงนี้จะเป็น ขั้วลบนะครับส่วนฝั่งนี้ที่เขียนว่าบวกเนี่ยจะเป็นขั้วบวกนะครับ วิธีการใส่นะครับให้เราทำการ ใส่ขั้วลบเนี่ย ไปด้านล่าง อย่างนี้นะครับ นี่ครับใส่
หลายครั้งเกินนะ
แค่นี้นะครับ
นี่ปีอะไรพี่
เปลี่ยนไม่ยากเลย
เออมันไม่ยอมขึ้น
ทีนี้เราก็ทำการประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับ
มัน10ไม่13ก็14นี่แหละ
หรือว่าถ้าใครจะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ด้วยก็ได้นะครับตรงนี้เพิ่มแรมก็ได้นะครับตัวนี้แรมใส่ได้2สล็อตนะครับส่วนตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็
เพิ่งสังเกตนะว่าใครส่งของมา
เปลี่ยนจาก ฮาร์ดดิสก์จานหมุนธรรมดานะครับไปเป็น SATA ก็ได้ไปเป็น SSD SATA ก็ได้ครับตรงนี้
ประมาณ13 14เนาะ
อืม
รุ่นนี้ไม่รองรับ M.2 นะครับ
มันต้องดูฮาร์ดดิสก์ด้วยนะ
ทำไมหรอ
ถ้าเป็นปี12อ่ะเอ้ยไม่ใช่พูดผิด เอง
แกะดูฝาหลังก็รู้แล้วเป็นสายข้ามหรือไม่สายข้ามใช่ไหม
ไม่ อันนั้นน่ะกดไอ้นี่ก็รู้แต่ว่าเป็นของ A1502 หรือ A11534 อ่ะ
1534มันตัวเล็กนี่เลย
โอเค
เอ้ยไม่ใช่1425
เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการใส่ตัว
ถ้า A1502 ก็ต้องปี 13 14อ่ะ
DVD เข้าไปด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น DVD
ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ตัว ใหญ่ก็จะเป็นปี12
อันนี้ก็ เราต้องแกะฮาร์ดดิสก์ดูก่อนใช่ไหม
อืม แกะฝาหลังอ่ะ
ที่เหลือก็
เปิดมาก็น่าจะรู้ว่า
ขันน็อตกลับเข้าที่เดิมนะครับ
ไปพอแล้ว
สีเขียวอยู่กับเองวะ
ไม่มีเลย
กูว่าเสียงอะไรนะ
เอ๊ะเอาเป็นกล้องมาไว้ก็
เอามาอยู่
13 14จริงด้วย เพราะว่าเป็นอันเนี้ย มันเป็นแบบอันเนี้ย
2013ถึง2014แล้ว ใช่ไหม
อาจจะ14อาจจะ
มีรอยด้วย เกลือหรือเปล่าไม่ใช่ไหม
แล้วก็อย่าลืมนะครับใส่ตัวยางนะครับซิลิโคนตรงนี้กลับเข้าที่เดิม โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การเปลี่ยนถ่าน BIOS ของเครื่อง HP ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาเปลี่ยน นะครับหรือว่าเข้ามาเปลี่ยนอะไรหรือว่าต้องการที่จะมาซ่อม งานนะครับก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านก็ได้นะครับสามารถ เข้ามาได้ทั้งหมด4 สาขานะครับอยู่ที่ Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าวแล้วก็เมกะบางนานะครับ
แปลก
แล้วก็มี อีกที่หนึ่งนะครับจะเป็นออฟฟิศสำนักงานใหญ่นะครับอยู่ตรงข้ามเมกะบางนานะครับชื่อ
เห็นวันนี้ไม่เจอ เป็นหน้าเงินบ้าง
หมู่บ้านว่าไอฟิลบางนานะครับตรงถนนเลียบด่วนกาญจนานะครับก็ถ้าใครสะดวกแถวไหนนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับก็สามารถติดต่อ
ไลฟ์ไปสอง
ดู contact ได้ที่เว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ
เหลือไลฟ์อีกสอง
สำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ